ไมโทคอนเดรียคือโรงงานค่ะ โรงงานที่ผลิตพลังงานทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงานให้กับร่างกายเรานั่นเองค่ะ ซึ่งมีข้อมูลจากการทดลองนะคะที่แสดงให้เห็นว่าไมโทคอนเดรียของมนุษย์กำลังเสื่อมลงเร็วผิดปกติ และศัตรูของไมโทคอนเดรียหลักๆแล้วก็มีอยู่สามตัวด้วยกันค่ะ
PSP Wellness เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไมโทคอนเดรียกันค่ะ ไมโทคอนเดรียคืออะไร ไมโทคอนเดรียคือโรงงานค่ะ โรงงานที่ผลิตพลังงานทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงานให้กับร่างกายเรานั่นเองค่ะซึ่งมีข้อมูลจากการทดลองนะคะที่แสดงให้เห็นว่าไมโทคอนเดรียของมนุษย์กำลังเสื่อมลงเร็วผิดปกติ และศัตรูของไมโทคอนเดรียหลักๆแล้วก็มีอยู่สามตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คืออาหารแปรรูปค่ะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นยาพิษที่เรากินเข้าไปทุกวันนะคะ ไมโทคอนเดรียต้องการไขมันดี วิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อทำงานได้ดีค่ะ แต่ว่าคนในยุคปัจจุบันนี้นะคะ กลับไปกินน้ำตาลค่ะ ไปกินอาหารที่มีไขมันทรานนะคะ แล้วก็อาหารแปรรูปซึ่งเต็มไปด้วยสารเคมีไปทำลายไมโทคอนเดรียนั่นเองค่ะ สองก็คือการใช้ชีวิตแบบนั่งนานๆค่ะ การนั่งนานๆนะคะ ก็ทำให้เซลล์กลายเป็นซากร้าง มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้เคลื่อนไหว แต่ว่าในยุคนี้ค่ะ เราใช้เวลากับการอยู่หน้าจอมากกว่าการเดิน นั่งอยู่กับที่ทั้งวัน เมื่อร่างกายเคลื่อนไหวน้อย หรือว่าไม่ได้เคลื่อนไหวสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะไมโทคอนเดรียก็จะลดจำนวนลงนั่นเองค่ะ สุดท้ายก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดมากๆ ความเครียดสะสมนะคะ ความเครียดนี่แหละคือศัตรูเงียบนะคะ ที่ทำให้พลังงานชีวิตเราลดลง เครียดมาก ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงค่ะ คอร์ติซอลสูง ไมโทคอนเดรียถูกทำลาย ก็ทำให้พลังของมนุษย์ถูกขโมยไปนั่นเองค่ะ ทางรอดของไมโทคอนเดรียมีนะคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเพิ่งหมดหวังกันไปค่ะ หากไมโทคอนเดรียเสื่อม ก็ต้องมีวิธีการในการฟื้นฟูนั่นเองค่ะ และอาหารเสริมอย่าง พี เอส พี อีกหนึ่งตัวช่วยในการช่วยเสริมสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะอาหารเสริม พี เอส พี คือสารบำรุงระดับเซลล์ที่อาหารเสริมชนิดอื่นไม่มีค่ะ
พี เอส พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากเห็ดไมตาเกะและชิตาเกะ สายพันธุ์พิเศษในช่วงวัยของเห็ดที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ผสานกับวิตามิน ซี และ ดี มี Zinc amino acid chelate ร่วมด้วย โปรโมชั่นพิเศษมอบสุขภาพที่ดีด้วย พี เอส พี ให้ตัวคุณและคนที่คุณรัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร สายด่วนสุขภาพ PSP Wellness ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก สอง แปด เก้า ห้า สาม หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code เพิ่มเติมได้เลยค่ะ